คุณเคยกังวลไหมว่าจะต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลมากแค่ไหนถ้าเกิดการเจ็บป่วยขึ้น คุณรู้ไหมว่าแค่ค่ารักษาพยาบาลบางครั้งก็สูงเกินกว่าที่คาดคิดเลย ประกันสุขภาพเหมาจ่ายคืออะไร ประกันสุขภาพเหมาจ่ายก็คือการประกันที่ช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดโดยไม่จำกัดวงเงินการจ่ายในแต่ละครั้งนะครับ ซึ่งจะต่างกับประกันสุขภาพแบบอื่นที่อาจจะมีข้อจำกัดวงเงินหรือค่าใช้จ่ายในแต่ละปี ประกันสุขภาพเหมาจ่ายของ Health Smile ของ Rabbit ประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะต่อครั้งหมายความว่าสมมติว่าหนึ่งล้านบาทต่อครั้งนะปีหนึ่งเข้ากี่ครั้งก็ได้นะโรคร้ายแรงคูณสองนะเพราะฉะนั้นตัวประกันสุขภาพเหมาจ่ายเนี่ยถือว่าตรงประเด็นกับความต้องการของเอ่อผู้มุ่งหวังเลยทีเดียวนะครับในปัจจุบันนี้เพราะค่าโรงพยาบาลมันแพงมากๆ ประโยชน์หลักของการประกันสุขภาพเหมาจ่ายล่ะครับนะก็คือผู้เอาประกันไม่ต้องกังวลเรื่องของวงเงินในการใช้จ่ายกรณีที่ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับและประเด็นสำคัญก็คือว่าประกันสุขภาพเหมาจ่ายเนี่ยช่วยครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการรักษาเช่นค่าห้องพักค่าหมอค่าผ่าตัดและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องหากคุณนะต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นเวลานานหรือมีภาระทางการเงินตัวอย่างเช่นนะนะหมายความว่ารักษาตัวเวลานานนะแน่นอนค่าใช้จ่ายก็ต้องแพงประกันสุขภาพเหมาจ่ายจะช่วยคุณนะครับโดยที่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะต่อครั้งสูงสุดคือสิบล้านบาทต่อครั้งนะครับหรือคุณลองดูว่าสมมติว่าเมื่อเมื่อต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลคุณก็ไม่ต้องกังวลแล้วครับเรื่องค่าใช้จ่ายคุณสามารถที่จะมีชีวิตนะที่ไม่ต้องพะวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับเพราะคุณมีประกันสุขภาพเหมาจ่ายต่อครั้ง ยกตัวอย่าง คุณตาเพชรถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะอาการหัวใจวาย ซึ่งการรักษาต้องใช้เวลาและค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆ แต่ด้วยการประกันสุขภาพเหมาจ่ายทำให้เขาไม่ต้องจ่ายเองแม้แต่บาทเดียวนะครับ นี่คือข้อดีของประกันสุขภาพเหมาจ่ายนะ ข้อดีและข้อเสียเรามาดูกันนะข้อดีก็คือประกันสุขภาพเหมาจ่ายเนี่ยนะครอบคลุมนะและไม่มีข้อจำกัดเรื่องวงเงิน ข้อข้อดีก็คือครอบคลุมหมดตามวงเงินที่ซื้อไว้นะต่อครั้ง ข้อเสียคือเบี้ยประกันอาจจะสูงกว่าประกันสุขภาพประเภทอื่น แต่ก็คุ้มค่าหากต้องการความมั่นใจเรื่องของค่ารักษาพยาบาล เหมือนกับมีเงินฝากฟิกไว้เลยนะเพราะนั้นถ้าท่านใดที่ต้องการสอบถามนะหรือสมัครใช้สมัครเกี่ยวกับเรื่องของการประกันสุขภาพเหมาจ่ายคุณต้องการความคุ้มครองที่ครอบคลุมทั้งการรักษาค่ารักษาพยาบาลที่ไม่มีข้อจำกัดติดต่อมาคุยกันนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องการทำประกันสุขภาพเหมาจ่ายหรือปรึกษากัน ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า หก สอง เก้า หนึ่ง เก้า ได้เลยนะครับ